ถูกและดี ไม่มีจริงหรอกครับพี่ แต่สมเหตุสมผลแล้วดี สมน้ำสมเนื้อแล้วดียังมีอยู่ครับ ออฟฟิศเราเล็กๆนะครับ มีน้อยแต่ 100% รถทุกคัน พี่อ้นถ่ายรีวิวอย่างชัดเจนละเอียดสุดๆละเอียดชนิดที่ว่า ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าสวยจริงๆนะครับแนะนำให้ลูกค้าทุกท่าน FC ทุกท่าน ปรับตั้งความคมชัดสูงสุด เวลาดูรีวิวอะครับจะได้ยิ่งเห็นความสวยอย่างชัดๆโอเค D-Max Highlander 1.9 Z DVD 2016 ครับ ได้แม็ก 18 ได้ยางใหม่ ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ 84,000 กว่าโล คานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมฝาเดิมนะจ๊ะ และต่อมา Toyota Revo 2022 ออกรถ 2023 วอรันตี 3 ปีแสนโลจากศูนย์ยังเหลือ ไม่ 15,000 นะครับรถทุกคันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายโน่นนี่นั่นต่างๆให้เรียบร้อยครับ ทำความสะอาดกรอง อากาศกรองแอร์โน่นนี่นั่นต่างๆจัดการให้หมด คันรีโวก็แม็ก18นะจ๊ะ ต่อมา คราวนี้เป็นชุดอีซูซุหลายคันเลยละกันเนาะ เป็นโฉมเดียวกันก็คือโฉมพลิกโลกคันนี้นะครับ5578 ปี 2021 ครับ รถเดิมๆน็อตไม่มีขยับครับ เล่นแต่รถสวยครับคัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วย ต่อไปครับ397 รุ่นปี 21 ออกรถ 21 เกียร์ออโต้ไม่ 30,000 เป็นตัว Z Auto นะครับ 1.9 Highlander Z Auto ต่อมาครับสีบรอนซ์เงินเหมือนกันคันนี้รุ่นปี 2022 ครับ ย้ำนะครับปี 22 ครับมีน้อยแต่ 100% ไม่ 23,000 ทุกอย่างเดิมสนิทครับ ว่ากันต่อคันนี้ 4234 ชัยภูมิ อันนี้รอเปลี่ยนป้ายนะครับ รอโอนเข้าชื่อ โอน ใช้ป้ายกรุงเทพอยู่นะครับ น่าจะสัปดาห์หน้าเสร็จนะครับ เพราะสัปดาห์หน้าค่อยว่างไปทำนะครับ คันสีดำรุ่นปี 2020 บอดี้สวยๆเหมือนกันน็อตไม่ขยับไม่ 70,000 กว่าๆครับ 468,000 บาท ต่อมา Revo Z Edition Smart Cab 2.4 ดีเซล แม็ก 18 ยางใหม่ๆ ออกรถไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว รุ่นปี 2020 ครับ ไม่แสนท้วนๆครับนะ ประวัติเข้าศูนย์เช็คได้ครับทุกคันครับ ต่อมา อันนี้วัยรุ่นทำมาหากินเลยแหละครับ รุ่นปี 2017 1.9 Blue Power ไม่160,000น็อตไม่ขยับตู้ใหม่จดทะเบียนตู้ใหม่ ลงเล่มเรียบร้อยครับ ออกรถไปไม่ถูกจับครับ จดทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตาม กฎ ต่างๆ กติกาต่างๆ ครบถ้วนครับ ภายในโคตรสวยเลยแล้วจะบอกว่ารถตอนเดียวนี่นะ ถ้าหาสภาพอย่างเงี้ยคือ ใช้คำว่า1 ใน 100เลยอะครับนะ ต่อไป Fortuner 2.7 เบนซิน VVTi มือเดียวป้ายแดงครับ รุ่นปี 2010 ครับ คันนี้จะบอกว่าก่อนขาย ก่อนเจ้าของเก่าขายให้ผมเนี่ย เจ้าของเดิม service ช่วงล่างอะไรต่างๆ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ แน่นตับตับขับดีแน่นตึบตึบ มาจ้าไปกันต่อ คันนี้ก็ได้ยางใหม่ๆครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเหมือนคันทะเบียน397แค่ว่าคนละรุ่นคนละปี อันนี้4เขาคนนี้ครับ4ประตูออโต้ชื่อยาวมากครับ 3.0 Highlander Z Prestige ครับ เกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้า แอร์อัตโนมัติ นะครับ ภาษีถึงปีหน้า แล้วก็หลายๆคนน่ะเวลาจะซื้อรถ4ประตูเครื่อง 3,000 ใช้อะไรพวกนี้ จะกลัวว่าค่าภาษีรายปีมันจะสูงแต่จะบอกว่า ลองไปเปิดกฎหมายดูก็ได้ครับ พอมันเกิน 6 ปีปุ๊บ ค่าภาษีมันจะถูกลงมาปีละ 10%จนถึงเกณฑ์ที่ โอเค จบแล้วนะไม่ลดแล้วนะครับ อย่างตอนนี้ อย่างคันนี้ภาษีปีหนึ่ง3,000 กว่าบาทเอง โอเค ต่อมา Speed Isuzu X Series Speed 2.5 VGS Turbo 136 แรงม้าครับ รุ่นปี 2013 มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แสนกว่าแท้ๆครับ เจ้าของเดิมก็ลงแม็ก 18 มาหล่อๆครับ เอาละต่อไป D-Max Highlander 1.9 รุ่นปี 2019 อีกหนึ่งลำ ไมล์ 44,000 body สวยๆ น็อตไม่มีขยับได้เบาะหนังดำด้วย แล้วก็คันนี้ใส่แม็กของโฉมพลิกโลกของโฉมล่าสุดแม็ก 17 นะจ๊ะ ส่วนเจ้านี่ คือที่เต็นท์จะเล่นหลักๆ จะเล่นรถกระบะเนาะแต่กับสภาพเนี้ยครับ ไม่รับเข้ามาไม่ได้จริงๆ กับรถที่โคตรจะ rare item ครับ Honda Legend V6 ก็คือ 6 สูบเนาะ 3,500 ซีซีขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ครับ กินจุหน่อยแต่อร่อยโคตรๆครับ ไม่เคยแก๊ส1,000,000%โอ้ย เดินแล้วเมื่อยครับ นั่งก่อน Toyota Vios ครับ ใครๆก็คงรู้จักกันเนาะ เจอได้ทุกสี่แยกอะครับนะ คันนี้รุ่นปี 2013 ออกรถปี 2014 Vios Gen 3 นะครับ มือเดียวสีแดง ป้ายแดงด้วย เพราะว่ามือเดียวเลยนะ ไม่เคยแก๊ส1,000,000%ถ้าพบว่าเคยแก๊สยินดีซื้อคืนเต็มจำนวน body อย่างเลี่ยมครับน็อตไม่มีขยับ มาครับ แล้วก็จริงๆอ่ะถ้าลูกค้าหรือ FC อ่ะเคยดูในคลิปรีวิวอยู่แล้ว ในแต่ละคันแล้วก็กดติดตามอยู่อะไรก็ว่าไปนะครับ จะเห็นหนึ่งในคำที่เราพูดตลอดในทุกๆรีวิวว่าเลขไมล์นี่แหละครับ สิ่งที่หลายๆ คนกังวลนะครับ เลขไมล์แท้ๆระบุเลขไมล์ลงในสัญญาซื้อขายอย่างโคตรจะชัดเจนครับนะเป็นภาษาไทยมันคงชัดเจนนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลยครับนะ แล้วก็อย่างนี้ครับ เรื่องการออกรถอันนี้พูดถึงเฉพาะลูกค้าซื้อผ่อนแล้วกันเนาะ เรื่องการออกรถถ้าลูกค้าประวัติปกติ อาชีพ ชัดเจน คืออาชีพกับรายได้มันต้องสัมพันธ์กันอยู่แล้วอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจน นะครับ ประวัติ ดีประวัติไม่เสียอย่างเงี้ย รับรองครับยังไงได้ออกแน่ๆแต่ไอ้ที่หลาย หลายๆคนเป็นกังวลก็คือจะออกได้ไหมอย่างที่บอกครับสำคัญนะมันคือประวัติหรือตัวของลูกค้าเองนั่นแหละนะจ๊ะ โอเค ทุกคัน ไม่ได้จำเพาะเฉพาะคันไหนนะครับจริงๆมีอยู่ มีที่ยังไม่ถ่ายอยู่ด้วยนะครับรถยังไม่เสร็จมีอีกคันโอเค เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายให้ลูกค้านะครับครบถ้วนทุกลำ นะจ๊ะ ไม่อยากเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นเพราะว่า คือเราทำให้อยู่แล้วทำให้อย่างเงี้ยทุกคันเอาแบบว่าทำให้โดยที่ไม่ต้องร้องขอไม่ต้อง request ก็จัดให้อยู่แล้วครับ พี่อ้นนะครับรถบ้านโลมาน้อยนะครับชื่อเต็นท์รถไม่ใช่ชื่อสวนสัตว์ครับ 0814850000 ครับสวัสดีครับ